นามของกองโจรสิงห์กำหนด
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็
มาครั้งนี้ ต้องการหัวเทวฤทธิ์
มาอยู่กับ คณะ นิวใหญ่นะครับ
กูในนามของเทวฤทธิ์ทหาร
ช่วงนี้จะเป็นช่วงแสดงครับผม
ฆ่ามัน
จากรอบที่แล้วนะครับที่ผมมาดูเอ่อตอนนั้นเป็นช่วง
โอ้ย ตามมันไป
โอ้มีการต่อยกลับหลัง จากช่วงที่แล้วนะครับ ตอนที่ผมมาดูใน ปีก่อนนะครับเพราะว่าตอนนั้นยังอยู่ในช่วงเอ่อร้องเพลงนะครับ
สิงห์กำหนดถอยก่อน
โอ้ย หยุดเลยโอ้ย ตามมันไป จับตัวมันให้ได้ บัดซบ กูไม่อยากจะพูดอะไรมาก มึงต้องเตรียมเครื่องราชบรรณาการส่งให้กับกูวันรุ่งพรุ่ง ถ้ามึงขาดแม้แต่เสี้ยววินาทีเก้าโมงเช้ากูจะตัดหัวมึง
น้ำต้องไม่ยอมแพ้ไฟ เราให้ให้เทวฤทธิ์ มันให้กำหนดพรุ่งนี้เช้าสามโมง คนที่ช่วยเหลือจะได้ คนเดียว นั่นคือจันแรม
แล้วไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นเช่นไรฉันจะแรงนะเป็นน้องฉันก็อดห่วงพี่ชายฉันไม่ได้ถูกไหมล่ะ ถูกต้องเลยก็ดีอยู่แล้วจะไปทำไมด่านใหญ่ๆว้าย พี่อาตกใจหมดเลย
ว้าย เฮียที่ไหนลูก
เอ้าอุ๊ย
สิงห์คำรน จันแรมโอ้ย
อุ๊ยตายแล้ว
ดูสิแผลเปิดไว้
ท่านพี่ เลือดไหลเยิ้มปีเลยนี่เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ อุ๊ยตายแล้ว ทีแรกก็หล่อนะไม่น่าใส่ผงทรงนี้เลย
ทำไม
นึกว่าพวกพม่ามอญ
ไม่ จะแล้ว
จ๊ะ
ตอนนี้พี่ พ่ายแพ้ต่อเทวฤทธิ์
ว้าย ตายแล้วพี่ศรีคำรณพ่ายแพ้มาแล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะเราต้องปิดซ่องเลยไหมเนี่ย
ต้องโจร
ก็นั่นไงปิดซ่องโจรเราก็หนี
พูดให้หมด อย่าเป็นอย่างนั้นเลย เทวฤทธิ์สั่งให้พี่ เอาเครื่องราช
เสียดายเมื่อวานนี้ครับผม
ข้าวของมีค่า
คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายครับผม
ไปให้กับเทวฤทธิ์ สามโมงเช้า พี่คิดแล้ว
เล่นทั้ง เล่น
ไม่มีใคร
เล่นทั้งหมดสองคืนครับผมคืนแรกก็มี
นอกจากเจ้า ใจแล้ว
เขี้ยวเพชร
หมายความว่ายังไงท่านพี่
มีคณะเขี้ยวเพชรมาร่วมแสดงด้วยครับผม
ผูกวัวผูกควายเขาใช้อะไรผูก
แต่เสียดายวันนี้ไม่ไม่มาด้วย
เชื่อกสิจ๊ะ
แต่ถ้าถูกใจชาย
ครับผมเนื่องจาก มีคิวงานนะครับ
มันต้องใช้ผู้หญิงอย่างเจ้า
แล้วจะให้จันแรมทำยังไงจันแรมไม่เคยทำท่านพี่
อ้าว จันแรม
จ๋า
จากรอบที่แล้วที่เราไม่ได้ดูครับผมตอนนั้น
จำคาถาไม่ได้เหรอ
โอ๊ย
อยู่ในช่วง
จำไม่ได้เลยถ้าพี่ต้องบอกใหม่แล้วต้องสอน
อ้าว
ร้องเพลงนะผม
งั้นพูดตามพี่
ฮะ
ท่องนะโมสามจบ
ให้จะแลท่องเหรอได้เลยจ้ะแป๊บนึงนะพี่นะ
อ้าว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ
เฮ้ยทำไมมันไวจัง
ท่องแค่นี้แหละ
อ๋อ
ท่านท่อง
นะโมพวง
นะโมพวง
ดีและท่องตามพี่ หักเขาควายดำมาทำหวี
หักเขาควายดำมาทำหวี
เออ
แล้วก็ โอ
เอาหวายหวี อะไรวะ
อะไร อะไรหักเขาควายดำมาทำหวี
หัก ควายดำมาทำหวี
แล้วก็ หัก
หักเอาหวี
อะไรหวีท่านพี่อะไรหวีคะที่มันดีๆถ้าท่านพี่ท่องไม่ได้
ลืมบท
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะมัน
สงสัยลืมบท
เอามาทำหวีบารมีจุกแตก
หลง อ๋อเอาไปทำหวีฝาแล้วมีจูแตก
อ้าวแค่นี้แหละ
หักเขาควายดำแล้วมาทำหวี
เออ เออ
ฟ้าอะไรนะ
เอาหวี
เอาหวี มึงกลับไปท่องใหม่ไปแล้วมึงค่อยมาถอดกูหน้าโรงไปไป
ไป
รีบเดี๋ยวค่อยมาท่องใหม่แล้ว
เครื่องราชบรรณาการ มันจะเอามาให้หรือไม่
จำได้หรือเปล่าท่องเลย
จำได้
ท่อง
หักเขาควายดำเอามาทำหวี ไม้หักทิ่มหวีฝาแล้วมีจุกแตก
ได้แน่นะ
ได้แล้วค่ะ
งั้นรออยู่ตรงนี้
ร้องได้แล้ว ควายเอาไปทำหวีไม้หักทิ่มหวีฝาแล้วมีจุกแตก
ส่งพระเจริญเจ้าค่ะกระลากหม่อมสีคำรนมาแล้วเจ้าค่ะ
มาแล้วเหรอ
กระลากกระหม่อม
ได้แล้วได้
ไหนว่าเครื่องราชบรรณาการกู
เข้าไปท่องข้างในมาตั้งแต่
กระลากระหม่อมไม่ได้มาคนเดียว มากับน้องสาวเจ้าค่ะ
น้องสาว
เออ
ไหนนะเครื่องราชบรรณาการ
นี่แหละที่จะนำมาให้
มัวแต่ท่องคาถาอยู่
น้องสาวเนี่ย
พุทธเจ้าค่ะ
ไหนมึงพาขึ้นเฝ้า
เดี๋ยวแหวกผมก่อน
บัดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวรอตรงนี้ก่อน
ท่านพี่ท่านพี่เดี๋ยวน้องพาเข้าไปดีกว่าให้มันดูเรียบร้อยสง่างาม
พระองค์ท่าน ให้รีบเข้าไป อย่าลืมนะท่องนี้ลองท่องนี้ท่องเร็วๆ
เดี๋ยวเราจะฆ่าให้ดู
ฮะ หักเขาควายดำเอามาทำหวีไม้หักที่หวีฟ้าแล้วมีจุกแตก
คิดว่าเราทำได้หรือไม่
เออเดี๋ยวมึงเจอแน่
ได้แล้ว หักควายดำเอามาทำหวีไม้หักที่หวีฟ้าแล้วมีจุกแตก
เดี๋ยวข้าจะปาดคอให้ดู
เอวดี
มันตรงไหนเนี่ยท่านพี่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ้าว
มึงต้องเตรียมเอา
แล้ว คนหายไปไหนหมดอะท่านพี่
โน่นอยู่ทางโน้น
มึงเตรียมเอาถาดมาลองเลือดได้เลย
หม่อมฉัน จะแรม ขึ้นเฝ้าแล้วเพคะ
มาแล้วเหรอ ตายซะเถอะมึง
หักเท้าควายยักษ์เอามาทับหวีไม้หักที่หวีฟ้าแล้วมีจุกแต่โอ้เพียง
นี่ต้องอย่างนี้
รอดรอด
พระองค์ท่าน แค่มอง
เอา
ตาฉันก็จะ walk away ฉันพาไปโดนน้อง it's walk away พาดูรักรักรัก it's walk away
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เขาเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ย ท่านพี่
ท่องอีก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 
หักขวานยางเอามาทำหวีไม้หักทุกหวีฟ้าแล้วมีจุกแต่โอ้
ตรึงจ้อง มองดูเจ้า
เอา
โอ้ แม่สาวแสนสวย เหมือนโชคอำนวยช่วยนำ พี่เจองาคำไม่นาน พี่ยืนมอง จ้องเมือง หลง รักเธอ หมดใจ สวยเหลือเกิน น้องท่านเหรอ พระองค์ท่าน
เห็น จอมราช เขา ใจ ลอย
สวยจัง
เราจึงค่อยๆเข้าเคียง
น้องเหรอ
แล้วเป่าองเพียง ให้เจท่านพา
ฉันเป็นอะไรเนี่ย
ใช้ของอีปา เข้าใส่ ของน้องนาง
พระองค์ท่าน
ทำเสน่ห์ จะขอ ว่าเล่ ลวดลาย
สวยจัง ทุกคน ฉันให้พัก ขอพานางเข้าห้อง
ไปก่อนนะคะ
อ้าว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 เฮ้ย ต่อไปนี้ ผืนแผ่นดินนี้ มึงอยู่ยาก
นี่คงเป็นแผนการของไอ้ขุนโจร ผู้นี้ เรื่องนี้ไม่ได้การแล้ว เราจะเอาความเรื่องนี้ไปบอกกับราชโอรสอิสระ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับผม